ชีวประวัติคติธรรม และปฏิปทา ของพระราชสังวรยาน หลวงพ่อพุธ ฐานิโย เสนอ ตอนที่สี่ เรื่อง ในความรู้สึก หลวงพ่อพุธ ฐานิโย ได้เล่าชีวประวัติของท่าน พูดถึงย้อนอดีตแก้ไขปัจจุบัน ไว้ดังต่อไปนี้ว่า ที่เราจะแก้ปัญหา เศรษฐกิจยุค ไอ เอ็ม เอฟ คนที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเงินตราต่างประเทศ ก็ทำหน้าที่ของตัวเองไป แต่ประชาชนพลเมืองทั่วไป ก็ให้พากันอดทนจริงใจ หรือฟื้นอาชีพเดิมของตนขึ้นมา ทำเหมือนอย่างเก่าแก่โบราณ สมัยพ่อแม่ปู่ย่าตายายของเรา ยึดเป็นอาชีพเลี้ยงลูกหลานมา เข้าใจว่า บ้านเมืองของเราจะอยู่รอดได้ สงครามโลกครั้งที่สอง ก็รู้สึกว่าค่อนข้างจะลำบากมาก แต่ก็ไม่เหมือนอย่างในสมัยปัจจุบันนี้ สมัยนั้นประชาชนพลเมือง ยังมีความคิดที่จะช่วยตัวเองให้รอดพ้นจากความทุกข์ยากลำบาก ด้วยการประกอบเกษตรกรรมประจำครอบครัว อุตสาหกรรมประจำครอบครัว แต่มาในสมัยปัจจุบันนี้ ประชาชนทั้งหลาย ทอดทิ้งอาชีพเดิมของตนเอง แต่แห่กันไปทำงานตามโรงงานต่างๆในภาคกลาง พอไปทำงานได้เงินนิดหน่อย ก็กลับมานอน เอาเงินซื้อข้าวสารกิน เงินหมดแล้วก็ไปทำงานต่ออีก ถ้าอยู่ในลักษณะอย่างนี้ ประชาชนพลเมืองของเราก็ยาก ที่จะตั้งเนื้อตั้งตัว หรืออยู่ดีกินดีได้ เกษตรกรรมประจำครอบครัว ทำนาทำสวนเลี้ยงสัตว์ ตามนโยบาย ท่านจอมพลป.พิบูลสงคราม อันนั้น คือเกษตรกรรมประจำครอบครัว อยากกินไข่ไม่ต้องซื้อ อยากกินไก่ไม่ต้องซื้อ จับไก่ในเล้าของเรามาแกงกิน อยากกินผักในสวนของเราก็มี ผลไม้รากไม้ของเราก็มี เราก็ไม่ต้องเดือดร้อน ไม่ต้องไปโวยวาย ค่าครองชีพมันสูง อันนี้มันก็แก้ปัญหาไปได้ข้อหนึ่งแล้ว ทีนี้อุตสาหกรรมประจำครอบครัวปั่นด้ายทอหูก ปลูกหม่อนเลี้ยงไหมเวลานี้ เขาทิ้งกันหมด สมัยเก่าก่อนโบราณนี่ สมัยที่หลวงพ่อเป็นเด็ก หลวงพ่อหัดปั่นด้ายนะปั่นด้ายแกะขี้ไหมทอหูกช่วยย่า เราเป็นเด็กกำพร้าพ่อแม่ไม่มี ต้องอาศัยย่าแจแจทอหูก ทำผ้านุ่งห่มให้ สงสารย่า เราก็หัดเขียนฝ้ายบ้าง หัดปลูกหม่อนเลี้ยงไหมบ้าง หัดทอหูกบ้าง ช่วยตัวเองตลอดมา แล้วทีนี้เราทอหูกได้ยี่สิบสามสิบเมตร เอามาตัดเสื้อผ้าแจกกันใช้ ไม่ต้องไปหาเงินเที่ยวซื้อในตลาด พอมันแก้ปัญหาความยากจนไปได้พักหนึ่ง เวลานี้แม้แต่วัวควาย ต่อไปนี้เราจะได้เห็นแต่รูปมัน เดี๋ยวนี้ชาวไร่ชาวนาแถวบ้านหลวงพ่อ แถวสกลนครนี่เขาขายเข้าโรงงานหมด ทีนี้มาภายหลัง นึกสงสารชาวบ้าน ก็พากันชักชวนญาติโยมทั้งหลาย บริจาคเงินทองไปซื้อโคซื้อกระบือ ไปเที่ยวแจกตามบ้านนอกปีนี้ เราก็แจกไปได้พันกว่าตัวปีกลายก็พันกว่าตัว ก่อนพุทธศักราช สองพันห้าร้อย ถอยหลังไปโน่น แผ่นดินภาคอีสานเป็นผืนแผ่นดินที่อุดมสมบูรณ์ ป่าเขามีผลไม้มีเผือกมีมัน ลงทุ่งมีกบมีเขียดมีปลา หลวงพ่อเป็นเด็กเลี้ยงควายเดินไปในโคกป่านี่ ใบไม้ใบพลวงใบตองมันหล่นลงมาแทบเหยียบไปไหนได้ยินแต่เสียงมันระเบิดดังโป๊กปากโป๊กปากอะไร ไปเหยียบหัวกบมันท้องมันแตก เดี๋ยวนี้หลวงพ่อไปเยี่ยมบ้าน แถวสกลนครตอนบ่ายๆ สามถึงสี่โมง ไปเอาผ้าอาบน้ำปูลงแล้วนอน อยู่ใต้ร่มไม้เอารถไปจอด จอดทำไม คอยฟังว่า มันได้ยินเสียงกบเขียดร้องหรือเปล่า เงียบไม่ได้ยิน ขอให้แกร้องขึ้นมาเถอะร้องแอกขึ้นมาฉันจะตามหาจนพบ เวลานี้กบเขียดนี้ไม่มีดาดดื่น พอเดือนหกเดือนเจ็ดฝนตกลงมานี่ อึ่งอ่างกบนี่มองดูเต็มไปหมด เวลานี้จะหาอึ่งอ่างมาร้องก็ยังไม่มี ใครอยากกินกบเลี้ยงกินอยากกินปลาเลี้ยงกิน ในสมัยยังไม่ถึงร้อยปี ความเปลี่ยนแปลงของบ้านเมือง มันเป็นไปถึงขนาดนี้ ทีนี้ชั่วลูกชั่วหลานเหลนของเรานี่ เขาจะอยู่กินกันอย่างไร เพราะฉะนั้นพวกเราจะต้องสร้างสมรรถภาพของเราเองให้เข้มแข็ง ต่อไปนี้ตีนถีบปากกัดหยุดนิ่งไม่ได้ทุกคน จะต้องกระตือรือร้น รู้จักหน้าที่ของตนเอง ประชาชนพลเมืองของไทยเรานี้ ยังมีแนวโน้มไปในทางที่รู้จักใช้แต่สิทธิแต่ไม่รู้จักหน้าที่ เพราะฉะนั้นลูกหลานพยายามฝึกฝนความรู้สึกของตนเองนี่ให้มันรู้จักหน้าที่ให้มันมากๆขึ้น อย่าให้รู้จักแต่ว่า เวลามีความจำเป็นมาก็เรียกร้อง พอมีรัฐบาล รัฐบาลใด ไม่มีของไปแจกรัฐบาลนั้นไม่ดีรัฐบาลใด เวลาไม่มีน้ำไม่เอาน้ำไปแจก รัฐบาลนั้นไม่ดี หลวงพ่อไปแถวภาคกลางนี่ ภาคกลางเขายังดีหน่อยนะ บ้านเขากระต๊อบกระแตหลังคามุงจาก มีตุ่มน้ำวางรอบบ้าน ไปทางอีสานนี่บ้านหลังใหญ่หลังโต แต่มองหาตุ่มน้ำสำหรับเก็บน้ำฝนเอาไว้รับประทานหน้าแล้งไม่มีเลย เพราะฉะนั้น เมื่อฝนไม่ตกไม่ลงนี่เราจึงพากันอด พออดแล้วก็พากันร้อง ร้องรัฐบาลไล่ไป แต่เวลาสุขสบายไม่คำนึงถึงว่ารัฐบาลเขาจะมีความเดือดร้อนทุกข์ยากลำบากแค่ไหน เอ้า เวลาทุกข์มา ก็นึกถึงรัฐบาล ให้รัฐบาลหาน้ำไปแจกไปช่วยเพราะฉะนั้น อัตตาหิอัตโนนาโถ พยายามช่วยตัวเอง คนที่จะช่วยตัวเองได้ต้องหมั่นขยัน คนหมั่นขยันก็ย่อมมีจิตใจกว้างขวาง ทำให้เกิดคุณธรรมคือความสามัคคี ในความรู้สึกของหลวงพ่อ ไม่มีความรู้สึกว่าที่ไหนเป็นบ้าน ไม่มีความรู้สึกว่ามีพี่มีน้องมีญาติ แต่แสดงความรู้สึกไปตามมารยาท ใครมาปวารณาว่าเป็นญาติเป็นพี่เป็นน้องเป็นหลาน ก็แสดงไป เขาจะเลิกรักนับถือก็สบายสบาย ใครมาบอกว่ารักก็รักเขา ถ้าเขาเลิกรักเลิกนับถือ ก็ไม่มีความรู้สึกเสียใจสักนิด พ่อของหลวงพ่อชื่อนายพรแม่ชื่อนางสอนอินหา อายุสี่ขวบ เมื่อพ่อตายไปอยู่กับปู่ย่าที่ตำบลตาเนิง อำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนคร ตาชื่อตาวง ยายจำชื่อไม่ได้ ปู่ชื่อคูณย่าชื่อว่าช่อ พ่อปู่เป็นคนต่อนกเขา เสียงนกเขาเพิ่นขันเสียงน้อยๆชาวบ้านเขาให้ฉายาว่าตาคูณนกเขาน้อย มีญาติคนหนึ่งติดกัญชาพี่เขยของแม่อานี่แหละติดกัญชา เขาก็เลยให้ฉายาว่าสุดขี้ชา ในวัยเด็ก ถึงแม้จะเป็นลูกกำพร้าแต่หลวงพ่อก็เป็นคนไม่ยอมคน ถ้าโดนรังแกก็สู้ลูกเดียว ในด้านจิตใจ ก็มีแต่สู้ลูกเดียวไม่มีถอย ขนาดหัวมันสูงกว่าเราคืบหนึ่งนี่ไม่ยอมถอย หมอหนึ่งตัวใหญ่เบ้อเริ่มตีกัน มันจับได้มันเอากำปั้นใส่หน้าท้องนี่เราก็จุกมันก็จุกเหมือนกัน พอถูกรังแกเราก็ตีมัน บางทีไล่ฟัดกันจนกระทั่งมันขึ้นไปถึงบ้าน พ่อแม่จะมาช่วยลูกมันตี เราก็กระโดดบ้านนี้สิจะอยู่ทำไม สมัยนั้นความคิดมันยังอ่อนอยู่ ถ้าหากว่าความคิดมันโตเป็นผู้ใหญ่ละโอ้ย เผาบ้านเผาเมืองวอดวาย ร้ายนะหลวงพ่อ ไม่ใช่คนใจดีนะสมัยก่อน พอมันนึกขึ้นมาว่ากูคนเดียวในโลกโว้ยวิ่งเข้าใส่เลย ถึงหลวงพ่อจะเป็นเด็กกำพร้าแต่พระคุณบิดามารดาผู้ให้เกิดก็ประมาณค่ามิได้ หลวงพ่อคิดว่า พระคุณของบิดามารดา และคุณของท่านผู้มีคุณทั้งหลายสำคัญที่สุด สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสว่ามาตาปิตุอุปัฏฐานัง การอุปถากบิดามารดาเป็นมงคลอันสูงสุด เพราะบิดามารดาเป็นพระพรหมของลูก บิดามารดาเป็นพระอรหันต์ของลูกบิดามารดาเป็นเนื้อนาบุญของลูกเพราะฉะนั้นชาวพุทธเรานี่ควรจะได้รู้จักพระสององค์นี้ก่อน อย่างบางทีหลวงพ่อ เคยเห็นคนบางคน กำลังจัดของจะไปจังหันพระ ตาแก่ยายแก่จะมองดูแล้วเออ ของนี้น่าอร่อย แม่ขอกินหน่อยได้ไหม ไม่ได้ไม่ได้ แม่ไม่ได้นะฉันจะเอาไปวัด นี่บาปเพราะฉะนั้น ให้ถือคติเสียว่า เรามีมือสองข้าง วันหนึ่งวันหนึ่ง ก่อนที่จะยกขึ้นไหว้ใคร ต้องยกขึ้นไหว้พ่อแม่เราก่อน ถึงแม้ว่าท่านจะไม่ได้อยู่ด้วยก็ตาม พอตื่นจากที่นอนมา พนมมือสองข้างขึ้นสาธุ ข้าพเจ้าไหว้พ่อแม่ ทำทุกๆวันเป็นสิริมงคล ถ้าหากว่าท่านอยู่ต่อหน้าเรา ก่อนจะไปทำงานทำการก็ยกมือขึ้นไหว้หรือกราบตักท่านก่อนเพราะว่าออกไปข้างนอก แม้เราจะต้องไปพบเพื่อนฝูงผู้หลักผู้ใหญ่ เราจำเป็นต้องยกมือขึ้นไหว้เพราะฉะนั้นในวันหนึ่งวันหนึ่ง เราต้องยกมือขึ้นไหว้พ่อแม่เราก่อน ถ้ามีของอุปโภคบริโภคต้องยกประเคนให้พ่อแม่เราก่อน ก่อนที่จะเอาไปให้คนอื่นหรือถวายพระก็ตามต้องมีส่วนแบ่งให้พ่อให้แม่ เราไหว้พ่อไหว้แม่ไม่ได้อย่าไปไหว้พระ ถ้าพ่อแม่ของเรายังไม่อิ่ม อย่าไปเที่ยวหาเลี้ยงพระให้อิ่มของดีๆขนไปให้พระกินหมดให้พ่อให้แม่อดอยากนี่ตกนรกกันหมด ถ้าหากว่าใครจะเลี้ยงดูพ่อแม่ของตนเอง ให้มีความสุขความสบายจริงๆแม้ว่าเราจะมีทรัพย์สมบัติมากมายก่ายกองในโลกนี้เรามอบทรัพย์สมบัติบรรดาที่เรามีอยู่ไปประเคนให้พ่อให้แม่ทั้งหมด หรือว่าเราอาจจะเอาพ่อเอาแม่ของเรานี่เอาพ่อนั่งบนบ่าข้างหนึ่ง เอาแม่นั่งบนบ่าข้างหนึ่ง เอาศีรษะของเรารองรับสำรับเครื่องอุปโภคบริโภคเมื่อเวลาท่านหนักเบาก็ให้ท่านถ่ายราดตัวเราลงไปทำอย่างนั้นอยู่จนตลอดชีวิตก็ไม่ชื่อว่าเป็นการสนองพระคุณของท่านให้ถึงจิตถึงใจ หรือถึงที่สุดได้ แต่ที่เราสนองพระคุณของท่าน ให้ถึงที่สุดได้มันง่ายนิดเดียว ถ้าจะทำง่ายนิดเดียว ที่ว่าง่ายทำอย่างไร ถ้าเรายังอยู่ในการปกครองใกล้ชิดพ่อแม่ ถ้าพ่อแม่บอกว่าอย่านะลูกหยุดทันทีอย่านะ หยุดทันที ทำไมถึงต้องหยุด พ่อแม่บางคน ถ้าหากเห็นว่าลูกของตน ไม่อยู่ในโอวาทคำสั่งสอน ไม่เชื่อฟังคำสั่งสอน ทำอะไรเอาแต่ใจตัวเอง บางทีถูกว่ากล่าวตักเตือน เดินลงส้นเท้าตึงๆหนีไปต่อหน้าต่อตา พ่อแม่บางคนใจอ่อนแถมเป็นโรคหัวใจด้วยประเดี๋ยวคนแก่ ก็เป็นลมชักตาย หรือไม่ตายก็สลบไป ถ้าเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นอนันตริยกรรม นี่คืออนันตริยกรรม อนันตริยกรรมมีห้าอย่างคือ หนึ่ง ฆ่าบิดา สอง ฆ่ามารดา สาม ฆ่าพระอรหันต์ สี่ ทำสงฆ์ให้แตกจากกัน ห้า ยังพระโลหิตของพระพุทธเจ้าให้ห่อเลือด ท่านพระโมคคัลลาว่าฆ่าพ่อฆ่าแม่ ท่านไม่ฆ่าให้ตายหรอกอย่าไปเข้าใจผิด ท่านหลงเชื่อคำภรรยาที่ไม่ชอบพ่อแม่ของท่าน ภรรยาของท่านยุยงส่งเสริมบอกว่า ถ้าเอาตาแก่ยายแก่สองคนอยู่ในบ้าน ฉันจะไม่อยู่ฉันจะกลับไปอยู่กับพ่อกับแม่ของฉัน ในช่วงนั้น ท่านหลงรักเมียมากจนเกินไปไปหลงเชื่อเมีย ก็เอาบิดามารดาบรรทุกใส่ล้อเกวียน ขับเข้าป่าไปเลยพอไปถึงป่ารกก็ทำไปจอดเกวียนเอาไว้ แล้วก็ทำทีเหมือนโจร วิ่งออกมาจากป่า ส่งเสียงร้องเอามันเอามัน แล้วก็มาทุบตีพ่อแม่ โดยเจตนาคือหวังให้ตายนั่นแหละแต่บังเอิญ คุณพ่อคุณแม่ของท่านก็พูดขึ้นมาว่า ลูกเอ้ย หนีไปไกลๆหนีไปไกลๆพ่อแม่แก่แล้วไม่ต้องเป็นห่วงเจ้าเอาตัวรอดเถิดเจ้ายังหนุ่มยังน้อย พอได้ยินเท่านั้นก็ใจอ่อนเลย พอใจอ่อนลงก็ทำทีวิ่งหนีไปแล้วก็ย้อนกลับมาปลอบโยนพ่อแม่แล้วก็นำกลับไปบ้าน เอาละ ระหว่างคนรักกับพ่อแม่ ฉันต้องเลือกเอาพ่อแม่ของฉันเด็ดขาด เธอจะอยู่หรือไม่อยู่ไม่สำคัญ ขอให้ฉันมีพ่อแม่อยู่คู่ชีวิตของฉันต่อไปพอใจแล้ว แต่กระนั้น แม้ท่านยังไม่ได้ทำให้พ่อแม่ถึงขนาดล้มตาย เพียงแต่ทุบตีให้เจ็บเท่านั้นบาปเป็นอนันตริยกรรม ไปเวียนว่ายเกิดอยู่ในนรกไม่รู้กี่ครั้งกี่หน จนกระทั่งเกิดมาในศาสนาพระสมณโคดม จึงได้ชวนมาอุปสมบท ได้สำเร็จพระอรหันต์ พอได้สำเร็จพระอรหันต์แล้ว พอจวนท่านจะนิพพาน ก็ถูกโจรทุบเสียจนกระดูกแตกจนได้เข้าฌานประสานกระดูกเหาะมาทูลลาพระพุทธเจ้าเพื่อนิพพานอันนี้คือเศษของกรรม เศษของกรรมนี่มันยังเหลืออยู่เพียงเล็กน้อย เรื่องของอนันตริยกรรมนี่มันเป็นกรรมหนักถ้าใครทำในชั่วชีวิตนี้ชาตินี้เป็นอันหมดโอกาสที่จะได้บรรลุมรรคผลนิพพาน แต่ว่าชาติต่อๆไปนั่นไม่เป็นอุปสรรคเพราะฉะนั้นกรรมหนักที่เราควรระมัดระวังอย่าประทุษร้ายพ่อแม่ของตน การประทุษร้ายนี่ประทุษร้ายทุบตีทางกาย หรือทำให้เจ็บช้ำประทุษร้ายทางใจ หมายความว่า ทำให้เจ็บอกเจ็บใจหรือช้ำใจ หรือทำให้เสียใจเพราะฉะนั้นให้ถือคติเอาไว้ว่า ถ้าผู้ใดจะรักเคารพบูชาพ่อแม่ของตนจริงๆในเมื่อท่านบอกว่าอย่าแล้วหยุดทันที ถ้าสิ่งนั้นเรายังไม่พอใจ เอาไว้โอกาสหลังๆใจดีๆมาคุยกับท่านเพื่อเอาอกเอาใจท่านอันนี้เป็นหลักอันหนึ่งที่ชาวพุทธเราต้องยึดถือเป็นหลักในการปฏิบัติอันนี้เป็นการปฏิบัติกับพ่อแม่ เขาโกหกว่า แม่เราตายตั้งแต่อายุเจ็ดขวบ ทำไมถึงต้องโกหกเราถามเขา ถ้าบอกว่าแม่ยังอยู่กลัวว่าเราจะไปตามหา หลวงพ่อจากแม่มาตั้งแต่พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด เพิ่งไปค้นพบญาติเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้ ร้อยเก้าสิบหก ตอนนั้นหลวงพ่ออายุ สามสิบสอง ปี ถึงได้รู้ว่าโยมแม่ยังไม่ตาย เขามาบอกว่าแม่ท่านเพิ่งตายไปได้สองปีนี้เอง ตอนนั้นเขาอพยพอยู่บ้านแก่งมะกรูด อำเภอชัยบาดาล พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก ชัยบาดาลตรงที่มันเป็นทุ่งนา ข้างถนน ตัดผ่านไปม่วงค่อม มันเป็นดงหญ้าขึ้นท่วมหัว อย่างนึกถึงพระคุณของยายพลับ ที่แกพาไปเจอน้า ก่อนไป ไปพักอยู่ที่เจ้าคณะอำเภอ ในอำเภอชัยบาดาลแล้ว ก็ไปติดต่อตำรวจ ตำรวจเขาบอกว่าเขาจะพาไป ก็เลยบอกว่าไม่ต้อง ขอความกรุณา ให้ตำรวจนี่ส่งข่าวก็แล้วกัน เดี๋ยวเขาจะมาเอง ทีนี้นะแกก็กว้างขวาง ในวงข้าราชการแกรู้จักหมด จัดเป็นนักเลงโตคนหนึ่งในหมู่บ้านนั้น ถ้าแขกต่างบ้านไปแล้ว ไปพักที่บ้านนายมี สบายนอนหลับสบาย ไปอากาศก็หนาว เจ้าคณะอำเภอก็ยากจน ไปก็มีแต่ไตรจีวร ท่านอุตส่าห์เปลื้องสังฆาติของท่านมาห่มให้ เดี๋ยวนี้ท่านมรณภาพไปแล้ว อำเภอชัยบาดาลเดี๋ยวนี้มันเปลี่ยนไปเป็นอำเภอท่าหลวงจังหวัดลพบุรี หลวงพ่อเกิดที่สระบุรี ต้องระหกระเหินมาถึงสกลนครบ้านโคกพุทรา แต่หมู่บ้านแห่งนี้ก็เป็นที่ที่ปรมาจารย์แห่งวงพระกรรมฐาน แวะเวียนธุดงค์ผ่านมาภาวนาบ่อยครั้ง และในเขตรัศมีไม่ห่างไกลกันนัก ก็เป็นป่าช้างดงเสือ มีแม่น้ำลำธาร เหมาะแก่การหลีกเร้นภาวนา เป็นที่สัปปายะสะดวกสบาย สำหรับพระผู้ไม่ต้องการความยุ่งเหยิงวุ่นวาย ซึ่งก่อให้เกิดกิเลส มีการคลุกคลีเป็นต้น หลวงพ่อจำได้ว่า เคยไปกราบท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต ในงานศพพระอาจารย์สอนที่วัดบ้านหนองดินดำ ตอนนั้นหลวงพ่ออายุได้เพียงแปดขวบ แต่ไม่ทราบว่าเป็นปีพ.ศ.เท่าใด คงจะประมาณพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ถึง สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง อยู่ในระยะนี้